นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ ได้ติดตามนะครับ ได้ติดตามนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ กับลุงพลนะครับ วันนี้ลุงพลก็ได้ไปที่ ศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับเพื่อที่ไปรับฟังนะครับคำพิพากษานะครับของศาลนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ ตามกำหนดคือวันที่30มีนาคม คือวันนี้นะครับ9 โมง ก็ได้เดินทางไปแล้วก็ได้ฟังคำพิพากษานะครับจากศาล
วันที่11นะคะ
ผมก็ได้บอกกับ YouTube ทุกคนแล้วนะครับว่ามันเป็นข่าวดีนะครับที่ทางลุงนะครับได้รับ
ลุง FC ว่าบ่ได้ยินแหม
ก็เรียกว่า โทษก็คือทั้งจำทั้งปรับนะครับทั้งจำทั้งปรับ เรื่องค่าปรับนะครับเรื่องค่าปรับลุงอาจจะไม่ต้องจำเป็นต้องพูดนะครับไม่อยากจะพูดนะครับเรื่องค่าปรับนะครับ แจ้งให้ทราบว่าทั้งจำทั้งปรับ โทษจำก็คือรอลงอาญานะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงนะครับว่าลุงจะ ได้รับความยุติธรรมไหมนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ศาลนั้นก็ได้อ่านนะครับอ่านตาม ทุกคดีที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นนะครับ ตั้งแต่การเบิก ความตั้งแต่แรกนะครับการให้ปากคำต่างๆจนมาสรุป ก็คือมีความผิดนะครับมีความผิด ลุงก็ยอมรับนะครับในส่วนที่ศาลท่าน พิจารณา ด้วยความเคารพนะครับด้วยความเคารพศาล เป็นที่สุดนะครับ ก็ ยังมีอีก คดีหนึ่งนะครับที่ลุงจะต้องไปฟังนะครับไปฟังคำ พิพากษาอีกคือวันที่ 21 เมษายน ก็จะเป็นคดีของ ร่วมกันตัดไม้ กับรุกป่าสงวนแห่งชาตินะครับตามที่ โจทก์ได้ยื่น ร้องนะครับต่อศาล ส่วนที่ 21 นะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ตัวลุงเองนะครับซึ่งเป็นจำเลยนะครับจำเลยคนที่1นะครับแล้วก็จะมีจำเลยคนที่2และ3นะครับร่วมกัน ในคดีร่วมกันตัดไม้ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับวันที่ 21 ลุงกับ พี่มานานะครับ นายนิคมพลสิทธิ์ 2ก็คือนาย คืออย่างจะ
ธีรพงษ์แผนบุตร
นั่งอยู่ข้างๆกันนั่งข้างกันบ่ฮู้จักกัน
นายธีรพงษ์แผนบุตรนะครับนายธีรพงษ์แผนบุตร ก็เป็นจำเลย ร่วมกันนะครับตามข่าว ผลจะออกมาเป็นยังไงเราก็จะเคารพศาลเหมือนเดิมนะครับวันที่21เมษายนนะครับ ไม่ว่า มันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับจะเป็นเหตุการณ์แบบวันนี้หรือเปล่านะครับ กรณีที่ ลุงเองก็ได้ดูนะครับดูไลฟ์สดนะครับ ของทนายสมเกียรตินะครับ ของทนายสมเกียรติ โรจนวรกมลนะครับ ก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับ ผ่านไลฟ์สดครั้งนี้นะครับ เพื่อให้ทุกคนเป็นสักขีพยานนะครับว่า ลุงก็ได้ดูไลฟ์สดครั้งล่าสุดนะครับ โดยที่ทนายสมเกียรติท่านก็ได้โทรมานะครับโทรศัพท์มาแจ้งนะครับว่า ไม่อยากให้ผมต้องตอบโต้อะไรกันนะครับ กลัวว่าฝั่งตรงข้ามจะนำไปเล่นนะครับนำไปเล่น ก็จะหาว่าเราแตกคอกันนะครับแตกแยกกันมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อกันนะครับ อันนี้ต้องนำเรียนว่าลุงนะครับ ในฐานะ ผู้ที่จ้างนะครับจ้างทนายสมเกียรตินะครับมาทำคดีความให้นะครับจนถึงวันนี้นะครับ ก็เป็นจำนวนเงินนะครับ6หลัก ก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงมาก จำนวนเท่าไหร่ลุงไม่จำเป็นต้องเปิดเผยนะครับ ถ้าใครอยากรู้นะครับถ้าใครอยากรู้ก็ สอบถามที่ลุงนะครับลุงพูดได้แค่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช่กัน
วางไว้บนโต๊ะเลย FC ได้ยิน
แล้ว ไม่ว่าจะเป็นวันที่21นะครับ ท่านทนายสมเกียรติ จะ ไปที่ศาลนะครับมุกดาหารหรือไม่นะครับ ลุงนะครับในฐานะจำเลยที่1นะครับแล้วก็ช่างพงนะครับ แล้วก็พี่มานา จำเลยร่วมนะครับที่2ที่3เราจะเคารพการตัดสินใจนะครับของ ทนายสมเกียรตินะครับ ในฐานะที่ท่านก็ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดแล้วก็ แจ้ง ให้ทุกท่านทราบว่า กฎหมายไม่ได้บังคับ นะครับกฎหมายไม่ได้บัญญัติไว้ว่าวันที่อ่านคำพิพากษานะครับ ตัวทนายเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ แต่ตัวจำเลยนะครับต้องไปฟังคำพิพากษาด้วยตัวเอง อันนี้ลุงก็เคารพนะครับเคารพกฎหมาย เพราะเราใช้กฎหมายฉบับเดียวกัน วันที่ 21 ครับ 21 เมษายน ก็จะเป็นอีกวาระหนึ่งที่ลุงจะต้องเดินทางไป ฟังคำพิพากษานะครับ ส่วนโทษจำคุกนะครับ ก็เราลงอาญา ก็บวกสะสมเพิ่มนะครับเหมือนการสะสมแต้มนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็ นะครับมาแบ่งกันบ้างก็ได้นะครับ บวกไปเรื่อยๆนะครับ2 คดีแล้วนะครับที่ลุงต้อง มีโทษจำคุกนะครับ ก็มีสื่อบางสื่อนะครับได้นำออกไป ต่อสาธารณชนแล้วนะครับ จริงเท็จประการใดผมก็ ไม่ขอวิจารณ์นะครับตรงนั้นนะครับวันที่ 21 ท่านทนายสมเกียรตินะครับท่านบอกว่า ไม่ได้มีกฎหมายบังคับ นะครับว่าทนายความจะต้องไปด้วยนะครับ เราก็เคารพเนาะเราเคารพการตัดสินใจของทนายนะครับ ไม่ว่าวันที่ 21 นะครับเมษายน ทนายสมเกียรติโรจนวรกมลนะครับท่านจะไปหรือไม่ไปนะครับ เราก็คงไม่มีสิทธิ์ที่จะไป ว่ากล่าว หรือไปตำหนิการทำงานของท่านทนายนะครับ นะต้องขออนุญาตพูดนะครับ ในฐานะที่เรานะครับในฐานะที่ลุงนะครับก็เป็นชาวบ้าน ครับ เป็นชาวบ้าน ธรรมดาคนหนึ่งนะครับ เผอิญว่า คือสอบผ่านหลายเรื่อง สอบผ่านหลายเรื่อง จนมีคำเปรียบเทียบเปรียบเปรยขึ้นมาว่า นะให้เลิกพูดได้แล้วนะครับว่าเขาเป็นชาวบ้านแบบธรรมดาธรรมดานะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดของท่านนะครับ ที่ท่านพูดผ่านไลฟ์สดของช่องท่านนะครับว่า อยากให้ FC นะครับ มองที่ตัวบุคคลนะครับว่า ถ้ายังคิดว่าเขาเป็นชาวบ้านธรรมดานะครับ มันก็เหมือนกับบุคลากรของเราไม่มีคุณค่า อันนี้ลุงก็น้อมรับนะครับ ในการแสดงความคิดเห็นของท่านทนายนะครับ วันนี้ผมก็จะขอพูดนะครับเกี่ยวกับท่านทนายนะครับเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ต่อไปลุงก็จะไม่พูดถึงอีก นะครับถือว่า วันที่ 21 เมษายน ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราอาจจะได้พบนะครับกับท่านทนายหรืออาจจะไม่ได้พบ ก็ได้ ไม่ว่าเหตุการณ์ข้างหน้านะครับมันจะเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ตัวลุงเองนะครับก็จะต้องต่อสู้ต่อไปนะครับ ก็อยากจะแจ้งให้ FC แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทราบนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ